สวัสดีค่ะยายโตคนอุดรจ้า
สวัสดีครับกำนันยามปูกับหลานน้อยครับ แต่มา เมื่อนี้มาเหมือนเดิม นำอาหารมาให้เรากินนะครับ น้ำปั่นจากใบเตยข้าวนี่เป็นฝีมือปั่นจากใบเตยนะครับ ใบเตยหลานน้อยทำให้เขาอยากเฮ็ดให้ย่าเขานะครับดีต่อใจ หลานน้อยภูพิงหลานน้อยใบเตยในแจกในหนวดอย่างอยู่ลูกเต้าอยู่นี่บัดนะครับ เมื่อนี้ก็บ่อยากให้เราเว้าหลายปานใดหรอกก็คือ เมื่อยนะครับ คือบ่ได้เตรียมมาวะ อ่ะบ่เป็นหยัง เครื่องอุปกรณ์ครับนี่ทิชชู่เปียกอันนี้แห้งอันนี้เปียก สำหรับ ก็คงจะให้ นี่ครับ เป็นข้าวโพดก่อนเนาะ ข้าวโพดสำหรับเช้ามื้อนี้ เหมือนเดิม กินเพื่อพลังงาน เพื่อ ชีวิตอยู่รอดเนาะมาสิจับให้บ่ต้องบ่ สิหบบ่ เอาสิหบนะ เดี๋ยวขอนี่ก่อนเอาทิชชู่เปียกมา เดี๋ยวจะเอาซ่อนไว้ให้ อีหบเพื่อได้กินทีละกึกจะ ก็บ่อยากให้เราเว้าหลายนะครับก็เอาขอเป็นคลิปน้อยๆ ถามว่าเมื่อยบ่ก็เมื่อย
เมื่อยอยู่จ้ะเมื่อย
เหี่ยวดูที่สุดครับเมื่อคืนนี่บ่ถึงชั่วโมงลุกบ่ถึงชั่วโมงลุก กำนันแย้มสั่ง ไอ้เก้าอี้จากรัชดาให้นะครับเก้าอี้นั่งไทย ก็คงจะมาถึงมื้อนี้แหละถ้าบ่มื้อนี้ก็คงมื้ออื่นแต่ว่ามั่นใจว่ามาถึงมื้อนี้แน่นอน แล้วก็คงจะบ่ได้ลุกไปไกล เนาะ ก็เหี่ยวอยู่นี่ล่ะเอาถนอมพลังงานหน่อยก่อน ถนอมพลังงานไว้เฮาช่วงที่เฮาใส่พลังงานบ่ได้เฮาก็ ถนอมมันไว้นะครับ ดีขึ้นค่อยใส่มัน ลูกเต้าอยู่นี่เบิดครบครับอยู่ครบเบิด เขาเพิ่งออกไป แต่ตอนนี้ สายกว่าทุกมื้อ ตอนนี้ 9:55 นาที กำนันแย้มมาถ่ายคลิปแล้วล่ะคลิปหนึ่งตั้งแต่ที่เพิ่งปล่อยไปเมื่อกี้นี่ เวลา 8 โมงกว่า 9 โมงกว่าครับกำนันแย้มมาถ่าย แม่นบ่เนาะ ถ่ายแล้วก็ขึ้นไปเฮ็ดสปอร์ตก็ กลับลงมา ตอนแรกก็ว่าบ่อยากถ่ายดอกเราในตัวเราอยากมาพ้อพี่พ้อน้อง อยากมาหาอยากมาให้เห็นหน้าเห็นตากัน ก็คือที่จริงว่าบ่ถ่ายบ่อยากถ่ายคือกำนันแย้มถ่าย บอกเขาเราแจ้งไปแล้วล่ะตอนเราลุกวันไหนอันนี้ก็เพิ่งลุกขึ้นมานี่ครับ ลุกขึ้นมากันมาเล่นกับหลานไปในยกนึงแล้ว ได้กำเงินแล้วมื้อนี้ กำนันแย้มทำงานไปตัวนึงเอาเงินมาให้แล้ว ได้ถือเงินแล้ว <laughs> ยิ้มปุยปุยแล้ว <laughs> มีแขก เขาที่สองกำลังมาถ่ายอยู่ข้างนอกนี่ครับ
อ๋อ
แขกมาแล้ว
ว้า
แขกมาแล้วมาจากอำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬแขกเจ้าที่สองนี่
อืม
แล้วก็มีมื้อนี้ก็อาจจะมีอีกแขกอีกเจ้าหนึ่งมานะครับมาใส่เสียงอีกแล้วก็มื้อนี้ก็สิเฮ็ดเพลงสสแล้วก็เฮ็ดสปอตเฮ็ดเพลงของทั่วไปอีกครับ อ่ะกินยกนะ พอยัง อิ่มเนาะเดี๋ยวจะได้กินยา มันว่ากินข้าวแล้วต้องกินหมากใหม่เด้ อ่ะ กินหมากใหม่ น้ำหมากใหม่ลงไป หลานสาวที่เฮ็ดให้ อันนี้มันที่ผสมด้วยยาน้ำผลไม้น้ำดื่มผลไม้
แค้น
แค้นน้ำอ่ะถ้าแค้นน้ำเขาต้องกินน้ำกับ รองน้ำลงไป อันนี้แก้วรักทำความสะอาดดีอยู่ครับ ก็ใส่แต่น้ำอุ่นเฮ็ดเป็นน้ำอุ่นบ่แม่นน้ำร้อนนะครับ กินครั้งหนึ่งก็ออกไปล้างแล้วก็เปลี่ยน เพราะว่า มีอันนึงที่เป็นแก้วกาแฟกับแก้วกาแฟก็ดีๆคือกัน สลับสับเปลี่ยนกันไป โอเคเนาะครับเดี๋ยวจักหน่อยบัดนี้ก็สิได้ให้เรากินยา อาการมื้อนี้ก็ ตามเห็นเบิ่งเอาเนาะ <laughs> ว่าบ่อยากให้เราเว้าหลายหรือว่าเว้าได้อยู่ บ่เมื่อยๆก็บ่ต้องเว้าละ เพิ่นเอี่ยมออกแล้วมัน เอาว่า คันบ่นั่นก็ เอาละเนาะ
จ้าเอาส่ำนี้ละ
ก็คงจะไว้ส่ำนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆที่ให้การติดตามนะครับติดตามมาให้กำลังใจกัน ในซีรีส์ชีวิตของครอบครัวตัวอ้วน ซีรีส์ชีวิต จริงของยายโตคนอุดรของกำนันแย้ม ก็บ่แม่นกำนันแย้ม นิกเนมนะครับเพิ่นเอิ้นเพิ่นตั้งให้ผมสำริดนี่แหละครับสำริดในนามเพลงเพิ่นก็เอิ้นว่าผมอาจารย์สำริดคนที่มาเฮ็ดเพลงนำ ตัวผมเองก็ บ่ได้ถือว่าเป็นตัวอาจารย์ดอกผมก็ สำริด เด็กบ้านนาคนหนึ่งลูกชาวนาคนหนึ่งเนาะครับผม ก็ขอขอบคุณหลายๆเดี๋ยวนั่งโดดแล้วเราสิป่วยเราสิเมื่อย ก็สิรออีกนิดนึงก็สิให้เรากินยาเนาะครับเข้าลงท้องจักหน่อยให้เรากินยาแล้วก็สิได้เอนกายลงนอนนะ โอเคครับสำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ละขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ